ในคำสอนของพระพุทธองค์อะค่ะธรรมะจะช่วยให้คนสุขภาพดีได้จริงเหรอคะ
พระศาสดาได้ตรัสสอนเรื่องนี้ไว้อยู่หลายพระสูตรเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะว่า ธรรมะที่ออกจากปากพระศาสดาเป็นสัจจะความจริงนั่นเอง เป็นสัจจะที่ตรงจริงตลอดกาล เพราะพระองค์เป็นสัพพัญญูที่รู้ทุกเรื่อง พระองค์ตรัสบอกหลักธรรม เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เช่นว่าการบริโภคอาหารที่ย่อยง่ายเป็นเหตุให้อายุยืน หรือหลังจากทานอาหารแล้วเนี่ยก็ให้เดินจงกรม การเดินจงกรมเป็นเหตุให้อาพาธน้อย อาพาธโรคภัยไข้เจ็บจะน้อย อาหารจะย่อยง่าย พระองค์มี ตรัสสอนว่าถ้าเราเป็นผู้ไม่มักโกรธ ไม่มากไปด้วยความคับแค้นใจ ถูกว่าแม้มากก็ไม่ขัดเคือง ไม่ฉุนเฉียว ไม่กระฟัดกระเฟียด ไม่กระด้างกระเดือก ไม่แสดงความโกรธความขัดเคืองหรือความไม่พอใจให้ปรากฏ อันนี้จะเป็นผู้มีรูปงามผิวพรรณงาม รูปร่างน่าดูน่าเลื่อมใส นี่ก็เป็นองคุณของธรรมะ
แสดงว่าคนที่มีรูปร่างหน้าตาดีผิวพรรณดีนั่นหมายความว่าชาติที่แล้วเนี่ยเขาก็อาจจะ
ใช่
ปฏิบัติตนอย่างที่พระพุทธองค์ได้กล่าวเอาไว้ด้วย
ใช่ ใช่ ก็รวมไปถึงชาตินี้ด้วยเหมือนกัน ชาตินี้ที่เรากระทำในปัจจุบันเรียกว่าเป็นนวกรรมคือกรรมใหม่ ส่วนพระองค์บอกกรรมเก่าก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่เป็นกรรมเก่า
แล้วทีนี้จะทันไหมคะสำหรับคนที่มีรูปร่างผิวพรรณไม่ดีมีสุขภาพไม่ดีถ้าตอนนี้เนี่ยควรทำอย่างไรคะ
ก็ทันอยู่ การจะทำให้กรรมนั้นส่งผลในปัจจุบันพระศาสดาบอกว่า จะต้องทำสมาธิแปดระดับ ระดับใดระดับหนึ่งในแปดระดับนี้ก็ได้ ทำสมาธิบ่อยๆ แล้วเราปรารถนาอะไรหวังอะไร กรรมนั้นจะส่งผลในทิฏฐธรรม คือแปลว่าในปัจจุบัน หรือณปัจจุบันนี้เราก็เป็นผู้ไม่มักโกรธเลย โยมดูบางคนเนี่ยยิ่งแก่ก็ยิ่งมีรูปงามผิวพรรณงาม เพราะกรรมในปัจจุบันด้วย
ถ้าอย่างนั้นนั่นหมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยในปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าเราทำสมาธิเยอะๆนั่นหมายความว่าเราก็จะได้ในสิ่งที่เราควรจะได้
อ่าฮะ ถูกต้องจะได้ในสิ่งที่เราปรารถนาอันเป็นไปในปัจจุบันด้วย และเหตุสำเร็จสมความปรารถนาจะมีอีก นัยยะหนึ่งห้าอย่าง การมีศรัทธา มีศีล มีสุตตะ มีจาคะ มีปัญญา นี่คือเหตุปัจจัยห้าประการที่จะทำให้สัตว์นั้นสำเร็จสมความปรารถนา ทั้งในปัจจุบันและในสัมปรายภพ
วันนี้ได้ความรู้มากๆเลยค่ะพระอาจารย์สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากจะมีผิวพรรณที่ดีแล้วก็มีสุขภาพที่ดีง่ายมากๆเลยก็คือการทำสมาธินั่นเองนะคะอย่างที่พระอาจารย์ได้บอกไว้
อ่าฮะ